เอาละครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาแล้ว ในที่สุด Dead Rails เราก็อัปเดตแล้วนะ หลังจากที่ทิ้งเวลาไปถึง สอง อาทิตย์กันเลยทีเดียวเชียว มาดูกันรอบนี้อัปเดตอะไรมาบ้างผู้ชม ก็มีเยอะพอสมควรนะ เริ่มจากอย่างแรกเลย มีอาชีพใหม่มา สาม อาชีพนะในตอนนี้ก็คืออาชีพนี้ผู้ชม Demo คือนักวางระเบิดแหละง่ายๆคือเขา spawn พร้อมกับระเบิดสี่ลูก แล้วก็มีระเบิดใหม่นะผู้ชม กันเอ่อ gunpowder นะ เป็นระเบิดแบบถัง ซึ่งอาชีพนี้ไม่สามารถโดน damage จากระเบิดได้ผู้ชม ถือว่าดีใช้ได้ ต่อไปอาชีพ Hunter นะ อาชีพนี้เขาจะ spawn มาพร้อมกับ crossbow อะหน้าไอหน้าไม้ผู้ชมมายิงแล้วก็กับดักหมีนะ มีกับดักหมียันสองอันแล้วก็หน้าไม้หนึ่งอันแล้วก็กระสุนนะผู้ชม แต่ว่าไอหมาป่าที่เราเจอระหว่างทางที่เป็นหมาป่าธรรมดา มันจะกลายเป็น werewolf หมดเลยนะท่านผู้ชมคลาสต่อไปโอ้ก็คือประธานาธิบดีอ่ะเขาจะ spawn unit spawn ทหารสุดแกร่งครับผม เมื่อเราตุยฮะ คือยังไง คือเราตุยจะมีทหารสุดแกร่งมาศัตรูก็ศัตรูแต่ศัตรูมีโอกาสมองเห็นเราเอ้ยไม่ใช่ศัตรูมองเห็นเราเพิ่มขึ้นสองเท่าคุณผู้ชม คือศัตรูมองเห็นเราง่ายขึ้นสองเท่า อ๋อเพิ่มระยะ ผมรู้จักอาชีพนี้ก่อนนะซื้อไปหมดทุกอันเลยไปโอเคครับผู้ชมลืมบอกไปตอนนี้เราสามารถสร้างห้องแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนั้นได้คุณผู้ชม private หรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้นะ แต่เราต้องตั้งรหัสผ่านเนี่ยสามารถกดจอยอย่างนี้ได้เลยสหัสเพื่อนที่เพื่อนเขาสร้างไว้คุณผู้ชมเป็นโค้ดห้องนะ สามารถกดจอยน่าจะเป็นระบบมาทำให้เราจอยตามกลับไปได้มั้งเวลาเราหลุด ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะระบบใหม่นี้โอเคคุณผู้ชมมาดูอาชีพเราอาชีพนักวางระเบิดนี่คุณผู้ชมเป็นระเบิดใหม่มาแล้วอันนี้ นี่คือระเบิดใหม่นะ กันไอ้ gunpowder ระเบิดไปถังนี้เป็นระเบิดแบบเหยียบนะคุณผู้ชมอันเนี้ยนี่เป็นระเบิดแบบเหยียบนะระเบิดอันนี้วิธีจุดก็คือคุณผู้ชมใช้คบเพลิงมาจุดนั่นแหละนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรต่างจากระเบิดธรรมดาอื่นเลยนะเราแค่เอาคบเพลิงมาจุด ผมจะลองใช้ระเบิดเหยียบให้ดูแล้วกันว่ามันใช้ยังไงนะเราน่าจะต้องวางอย่างนี้นะนี่เอามาคุณผู้ชมวางไว้ แล้วก็เหยียบปกติมันจะระเบิดนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมอาชีพเราโดนระเบิดไม่เป็นไรนะเนี่ยให้มันมาเหยียบคุณผู้ชมวางกับแบบไว้วางไว้อย่างเงี้ยแล้วให้มันมาเหยียบ แต่เราต้องล็อกก่อนนะคือเราต้องวางบนรถใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันต้องล็อกคุณผู้ชมไม่งั้นมันไม่ระเบิด ประมาณนี้คุณผู้ชมระเบิดใหม่นะตุ่มโอ้ยคุณผู้ชมอาชีพต่อไป Hunter นักวางกับดักอ่าคุณผู้ชมมาดูนักวางกับดักเรานี่คุณผู้ชมเราจะได้อันนี้มานะ crossbow ธนูนั่นเองใช้กับกระสุนนี้นี่เป็นกับดักหมีคุณผู้ชมวิธีใช้ก็คือวางบนรถแล้วก็ให้มันมาเหยียบแค่นั้นแหละ ส่วนไอหมาป่าที่เจอระหว่างทางก็กลายเป็นมุดหมาป่าคุณผู้ชมสำหรับคลาสนี้นะ crossbow ผมว่า damage ก็อาจจะไม่เวอร์มากนะเนี่ยผู้ชมกับดักวิธีวางก็เหมือนเดิมกดล็อกไว้แค่นี้แล้วก็เดินมาเหยียบเห็นไหมผู้ชมแล้วก็ติดละแล้วก็รอให้มันมาเหยียบนะเหมือนเดิมต้องวางบนรถไฟนี่แหละผมว่าเพราะไปวางพื้นมันล็อกไม่ได้เห็นไหมผู้ชมมันไม่เปิด อืมกับดักนี้ใช้บนรถเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีนะบังคับใช้บนรถก็มาในชมสำหรับอาชีพนี้นะอาชมสำหรับอาชีพต่อไปอาชีพสุดท้าย มาดูซิอาชีพนี้ทำอะไรได้ คุณประธาน เขาบอกตุยแล้วจะมีทหารสุดแกร่ง ผมจะ reset ตัวเองเลยแล้วกันนะผู้ชม ประธานาธิบดีเขาบอกทหารสุดแกร่ง ผม respawn ตัวเองเลยกัน อ๋อนี่ไงผมทหารสุดแกร่ง เราต้องตุยมันก็จะ spawn ทหารสุดแกร่งมาก็คือเจ้าทหารยามตามนี้แหละ มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนี่ ประมาณนี้สำหรับอาชีพนี้ ถ้าผม reset ตัวรัวๆแล้วเพื่อนมาฟื้นน่าจะดีอยู่นะ เสกกองทัพได้เรื่อยๆ โอเคผู้ชมเรามาถึงสถานที่ใหม่นะ ซึ่งมันจะเกิดตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเมตรขึ้นไปนะ ซึ่งผมมาเจอที่มาซึ่งผมมาเจอที่หนึ่งหมื่นแปดพันนะผู้ชมเกือบสองหมื่นเมตรนะ อันนี้เป็นสถานที่ใหม่นะผู้ชม เป็นครุกสถานที่ใหม่มาดูกันมันจะโหดขนาดไหน มันมีโอ้ยเกิดด้วยกัน safe zone พอดีนะผู้ชม มันมี mini boss หนึ่งตัวในนี้นะ โอเคทางเข้าอยู่นี่ มาแล้ว อ้าวทำไมมันบางเฉียบอย่างนี้ มันจะเป็นพวกโจรนะผู้ชม เนี่ยมาถึงแล้วอะไรอะ Steel Water Prison Cook Steel เราเป็น Survivalist ท่านผู้ชม เก็บง่ายมาก <laughs> Steel บอสมันยังไม่มานะผู้ชม ถ้าเราไม่ดึงดาบนะ ถ้าเราถ้าเราไปดึงดาบทันทีปุ๊บบอสจะมาทันที ถ้าเราไปเริ่มกดดึงดาบท่านผู้ชม ตอนนี้บอสยังไม่ออกมา ก็ถือว่าเคลียร์ไม่ยากท่านผู้ชม เรามาเจอเร็วมากเลยนะหมื่นเมตร เหมือนศัตรูจะใช้เป็นธนูท่านผู้ชมหน้าไม้ แล้วหมดยังเนี่ยอ๋อยัง มันจะไม่โหดเท่าไหร่เนี่ยปึ๊บ เฮ้ย ใครยิงผม โอ้ยนี่ ธนูมันไม่น่ายิงทะลุกำแพงได้เนาะ มันเป็นหน้าไม้อะ หมดยังอ่าหมดแล้ว เรียบร้อยผู้ชมมีแค่นี้ <laughs> Cook Person โอเค ด้านในก็จะมีของ drop ทั่วไปนะ เป็นพวกของขาย มีอะไรอื่นอีกไหมเนี่ย ไม่มีผู้ชม มี bandage ตรงนี้ นี่ไงผู้ชมมีหน้าไม้ drop crossbow มี crossbow drop นะ มีแต่ของขายนะผู้ชมไม่มีอย่างอื่นนะตรงนี้ ด้านบนปืนใหม่บอกหนึ่งนะผู้ชม มันเอ้ยเดี๋ยวปืนนี้มันมาได้ไงอ่ะ เราอยู่ปีสองพันไอ้พันแปดแล้วนะไอ้ปืนนี้ผู้ชม What เฮ้ยมาได้ไงไม่รู้ แต่มันจะใช้กระสุนไรเฟิลเหมือนกันไหมเนี่ย ไม่ใช่ผู้ชมมันใช้กระสุนเป็นคล้ายลูกซองอะ damage น่าจะแรง มีเขียนด้วย The Commandment นักโทษเดี๋ยวลองปืนใหม่ไปใช้กัน ตรงนี้ก็มีแค่นี้นะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันผู้ชม เดี๋ยวผมค่อยไปดึงดาบ อืมฮึฝั่งนี้มีอะไรบ้าง มี snake oil หนึ่งขวด snake oil มีแต่ snake oil ให้บนมี bandage แล้วรูปปั้น แล้วก็ bandage ก็ผู้ชม เออเอ้ยโดดถึงอยู่นี่หว่าเมื่อกี้ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ เหลือแค่ตรงนี้ละ เราทุกที่แล้วผู้ชม ไปเอาดาบ มีทอง มันจะมีของ drop ทั่วไปนะผู้ชมไม่มีอะไรมากนะ ในห้องต่างๆเนี่ย ก็จะมีลูกธนูอะไร drop ๆขึ้นไปด้านบน เราจะไปเอาธนูใหญ่ครับผู้ชม เป็นอาวุธใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะ ธนูใหญ่ ต้องเดินอ้อม นี่ของใหม่อยู่ตรงนี้ ธนูไม่ชมโบรนะ เป็นปืนธนูใหญ่ เดี๋ยวลองไปใช้ให้ดู เออแต่ผมอ่าผมผมผมกดเก็บไม่ได้ แล้วเก็บธนูใหญ่ไม่ได้อะ มีแต่หน้าไม้ให้กับธนูใหญ่ โอเคผม เราขึ้นมายิงได้นะ แต่เราเก็บไปไม่ได้ เดี๋ยวเริ่มดึงดาบเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะโผล่มาชมหลังจากเราดึงไปสักพักหนึ่งบอสดาบ Excalibur และมืดพอดีแบบนี้ สู้กันท่ามกลางความมืด มาแล้วผู้ชมบอส นี่บอสใหม่ มันเหมือนจะถือธนูมาด้วย ถือ crossbow มานะบอส ชื่ออะไรบอสตัวนี้ โอ้ยชมโคตรบาง <laughs> ผมยิงสองทีมก็ตุยแล้วมั้งเนี่ย บอสใหม่ เดี๋ยวลองปืนใหม่สิ เฮ้ยปืนใหม่เราก็ยิงเข้านะผู้ชม อืมบอสใหม่ทำอะไรได้เนี่ย ไม่รู้ทำอะไรได้แต่ตุยละ <laughs> มีค่าโอเคเดี๋ยวลองไปขายดูคุณผู้ชม เดี๋ยวขอไปดึงดาบก่อน โหผู้ชมดาบ Excalibur ดึงโคตรยาก เราดึงจนเช้าอ่ะ รอให้มันหลุดก่อน เรียบร้อย อ้าว ไปไหนละ เนี่ยผู้ชมได้มาละ Excalibur damage เดี๋ยวดูก่อนทำอะไรได้ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกสายฟ้ามานะผู้ชม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเรียกสายฟ้ามาจากการฟันธรรมดานะ เดี๋ยวลองใช้ดู น่าจะคล้ายปืนสายฟ้า แต่นี่เป็นดาบสายฟ้า มาดูกันว่าบอสมันขายได้กี่บาทนะผู้ชม โอ้โห แล้วบอสผมยังไม่ ไปทำอะไรมาเนี่ย บอสมันชื่ออะไรอะ ชื่อโกลิแอต โอ้ โกลิแอต ขายเลยแล้วกัน ได้มาร้อยหนึ่งคุณผู้ชม ก็ไม่ได้แพงมากบอสตัวนี้ ผมใช้ดาบตีมันไม่ได้ไหมเนี่ย นี่ นี่ สายฟ้ามาปะ ไม่มี น่าจะต้องเป็นพวกนั้นอย่างเดียว พวกมอน เดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะผู้ชมดาบอันนี้ ช่อง Excalibur สู้ สายฟ้า นี่ไงผู้ชมเรียกสายฟ้าได้จริงด้วย ตีม้ามีสายฟ้าตีเลยปะ ไม่มีนะผู้ชมเหมือนต้องเป็นเอาลองอย่างเดียวหรือเปล่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเนี่ย เนี่ยเออม้าธรรมดาก็ติดเหมือนกันผู้ชมโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะดาบนี้ เรียกสายฟ้าได้ ก็มานี่มันสลับอัปเดตรอบนี้ มีคร่าวๆประมาณนี้แหละโอเคผมก็จบไปแล้วนะสำหรับอัปเดตรอบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาใช้อาชีพใหม่ไปไปเหมือนเอ็มกันมาดูว่าอาชีพไหนจะโหดที่สุดในรอบนี้นะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอาชีพของประธานาธิบดีเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็นอาชีพ crossbow นะ hunter น่าจะโกงสุดรอบนี้ เจอกันคลิปหน้าผมไปละ บาย